ในคดีแพ่งหรือคดีอาญาเนี่ยนะครับในกรณีที่ไม่ไปศาลจะมีผลอย่างไรแล้วแตกต่างกันไหมนะครับ อันนี้ก็มีคนถามเข้ามาเหมือนกันต้องบอกอย่างนี้ครับว่าในคดีแพ่งและคดีอาญาเนี่ยวิธีดำเนินกระบวนการเนี่ยจะมีข้อที่มันแตกต่างกันนะครับ ทีนี้เนี่ยในคดีแพ่งเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะมีคำขู่เอาไว้นะครับในหมายเนี่ยนะครับว่าถ้าท่านไม่ไปศาลเนี่ยอาจจะถูกจำขังได้นะครับ แต่ว่านั้นเป็นขั้นตอนในการบังคับคดีครับ ในระหว่างพิจารณาคดีเนี่ยถ้าคุณไม่ไปศาลเนี่ยจะไม่ถูกหมายจับนะครับ ไม่เหมือนคดีอาญานะ คดีอาญาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นจำเลยไม่ว่าจะเป็นผู้เสียหายฟ้องเองโดยตรงต่อศาลให้คุณเป็นจำเลยเนี่ยนะฮะหรืออัยการยื่นฟ้องนะครับแล้วตกเป็นจำเลยต่อศาลเนี่ยนะครับถ้าหากว่าไม่ไปศาลนัดใดนัดหนึ่งเนี่ยนะครับจะถูกหมายจับนะครับ แต่ทั้งนี้เนี่ยไม่รวมในนัดไต่สวนมูลฟ้องที่ผู้เสียหายเขาฟ้องเองโดยตรงต่อศาลนะต้องคุณตกเป็น